ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ ทีมงาน Kon Lang Khao นะครับ ก็ได้ พาทุกคนนะครับมาดู กับบรรยากาศ ช่วงเย็นๆนะครับ บริเวณอ่างเก็บน้ำ นะครับ ก็ช่วงนี้น้ำลดนะครับ ก็ บรรยากาศช่วงเย็นๆก็ดีมากครับ ก็ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ หญ้าก็ขึ้นสวยกำลังดีนะครับ วันนี้มากับเจ้าเวฟวิบาก ครับ อากาศดีครับช่วงเย็น พาทุกคนมาเดินเล่นเดินเที่ยวกันนะครับ บรรยากาศสุดยอดครับ พื้นที่น่าแคมปิ้งมากนะครับ หญ้าขึ้นสั้นๆนะครับไม่สูง นะครับ ก็เป็นที่หมายลับแห่งหนึ่งนะครับ อากาศเย็นสบายลมโชยนะครับ ก็ชมกันนะครับ อากาศดีมากครับช่วงเย็นๆอย่างนี้นะฮะ สุดยอด เย็นอยู่ที่ บ้านพักก็ ค่อนข้างร้อนฝนไม่ตกนะ ก็ออกมาสูดอากาศบรรยากาศข้างนอกมากครับ ริมเขื่อนน้ำใสๆ เย็นนะแล้วก็ให้ทุกคนดูครับรอบๆบรรยากาศอย่างดีฮะ แหมถ้าแคมปิ้งได้นี่จะดีมากเลยนะ อากาศดีครับผม เดี๋ยวพาทุกคนเดินชมบรรยากาศรอบๆวันนี้ไม่มีอะไรนะครับ นี่ครับเป็นหาด เหลี่ยมสวยนะครับ ก็น้ำค่อนข้างใสทีเดียวเลยนะครับ ใสกิ้งใสกิ้ง แต่ดูแล้วน่าจะมีกุ้งนะฮะเดี๋ยวไว้ เอ่อ รอบหน้านะครับเดี๋ยว ทีมงาน Kon Lang Khao เราก็จะมา เอ่อ ลองดักกุ้งดูนะครับ น้ำใสมากครับทุกคน บรรยากาศก็ดีนะครับ น้ำใส โอ้ชอบมากเลยครับ เหมาะแก่การมาแคมปิ้ง นะฮะช่วงเย็นๆ เหมาะเลยทีเดียว ดูครับทุกคน บรรยากาศ วิวโคตรอลังการนะฮะ เป็นที่หมายลับที่หนึ่งนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็ พาทุกคนนะครับมา เดินเที่ยวชมดูทำเลนะครับ พื้นที่ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับ พาไปเดินป่าหรือเที่ยวชม หาดักกุ้ง ก็รอติดตามชมกันนะครับ ช่อง Kon Lang Khao Chanel นะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Kon Lang Khao ด้วยครับ ไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ